สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวเสาร์ย้าย 2568 คลิปนี้ก็คลิปพิเศษเช่นเดิมนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ไปตกภพมรณะ แปลง่ายๆว่าอุปสรรคหมดไป มีความสำเร็จสมหวัง เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่น กราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยนะครับ รวมช่างและบริการนะครับ สำหรับท่านที่เรียกว่าประสบภัย หลังแผ่นดินไหวนะ มีเหตุ รอย แตกร้าวรั่วซึมตามอาคารบ้านเรือนทั้งหลายนะครับ สามารถติดต่อไปที่รวมช่างและบริการนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่ารอยแตกรอยร้าวในบ้านของท่านเนี่ย มัน ระดับไหนอันตรายแค่ไหน มีระดับความเร่งด่วนในการต้องแก้ไขหรือซ่อมเนี่ย สูงหรือต่ำอย่างไรนะครับ ติดต่อไปที่รวมช่างได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ นะครับ ก็ LINE at QR code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ รวมช่างและบริการเพียงแนะนำ นะครับ ที่จะซ่อมบ้านก็ได้เงินแล้ว ถ้าสนใจนะครับ มีลูกค้าเข้า ลองซ่อมดูแล้วแล้วช่างเขาทำดี แนะนำเพื่อนบ้านญาติพี่น้องบอกต่อกันไปเนี่ย ก็อาจจะมีค่าแนะนำได้ด้วยนะครับ ก็ลองสนใจติดต่อไปที่ LINE at QR code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ของรวมช่างและบริการครับผม ดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ โดยเอาเรื่องดาวก่อนนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้าง เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ นะเทพพระเสาร์เนี่ยเป็นเทพที่มีความเรียกว่าจริงจังหนักแน่น จะใช้คำว่าโหดเหี้ยมเลยก็ได้นะครับ สัญลักษณ์เนี่ยดูสิ ถือตรีศูลเป็นอาวุธเห็นไหม แทงทีหนึ่งก็3รูอ่ะ <laughs> แถมยังขี่เสือเป็นพาหนะ นะมีความดุดัน โหดร้ายไม่เกรงใจใคร นะแต่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียอย่างเดียวครับ ข้อดีของเสาก็คือความมุ่งมั่น หนักแน่น อดทน รอบคอบ นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีของดาวเสาร์ เช่นเดียวกับดาวเสาร์ที่เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกก็คือเทพโครนอสนะครับ โครนอสนี่ก็โหด นะ ก็ชิงบัลลังก์จากพ่อตัวเองก็คือ อูรานอสหรือยูเรนัสนะดาวมฤตยูเนี่ยนะชิงมา พอชิงมาปุ๊บเนี่ย ตัวเองชิงบัลลังก์จากพ่อมาได้คือพ่อโหดก่อนอูรานอสนี่ก็จับลูกไปขังคุก ในโลกน้ำแข็งใช่ไหมจับไปขังในโลกน้ำแข็ง โครนอสนี่มันรอดมาได้มันก็เลยแบบ มาจัดการใช่ไหมทีนี้พอตัวเองเป็น ครอง เทพทั้งปวงแล้วเนี่ย ก็กลัวว่าลูกตัวเองจะมาแย่งชิง ใช่ไหมก็เลยจับลูกกินทั้งหมดเลยนะ คือโครนอสที่โหดกว่าอีก มีลูกเนี่ย เมียคลอดออกมาปุ๊บเอาขอพ่ออุ้มหน่อยสิพออุ้มเสร็จปุ๊บกลืนเลยกลืนกินเข้าปากเลยนะครับจนกระทั่งเมียรู้ทัน พอลูก คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเข้าไปเลยนะพอคนที่สี่เฮ้ยไม่ได้เลยเว้ย เอาไปซ่อน นะจนกระทั่งไอคนที่เอาไปซ่อนนะก็คือซูสมหาเทพ ซูสหรือดาวพฤหัสนี่แหละนะ ก็มาจัดการโครนอสนะแล้วก็ช่วยพี่ช่วยน้องที่กินเข้าไปออกมานะมีอะไรฮาเดสเจ้าแห่งนรก ดีมีเทอร์ฤดูแห่งใบไม้ผลิใช่ไหมแล้วก็ โพไซดอนเทพแห่งมหาสมุทร นี่ก็เป็นตำนานเทพนะแต่โครนอสเองข้อดีก็คือเป็นเทพที่สอนให้มนุษย์เนี่ย ทำกสิกรรม นะนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวแห่งการเกษตรและอุตสาหกรรม ความหมายของดาวเสาร์เนี่ยก็เกี่ยวกับ โครงสร้างอสังหาอุตสาหกรรมรวมถึงการเกษตรด้วยคุณประโยชน์ก็มีดาวทุกดวงมีทั้งจุดเสียและจุดที่ดีนะครับไม่มีดาวไหน เขาเรียกว่า ไอ้ดีร้ายเนี่ยมันเป็น character เฉยๆนะครับแต่ข้อดีของดาวก็มี เห็นไหมอย่างดาวเสาร์ในโหราศาสตร์ตะวันตกนี่คือเทพแห่งเกษตรกรรมเทพแห่งอุตสาหกรรม ของเราก็คือเทพแห่งความเขาเรียกว่าหนักแน่นจริงจัง รอบคอบมีสติ ไม่อารมณ์ไม่หวั่นไหว ไม่ตัดสินใจไปตามอารมณ์นี่เหตุผลหนักแน่น เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับในดวงชะตาของท่าน ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอรินี่เห็นไหมอริก็คืออะไรอุปสรรคปัญหา คือชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเกิดมาก็ต้องเป็นผู้นำ เพราะดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ เห็นไหม ดาวเสาร์ ที่เขาวางไว้ว่าเป็นภพอริในดวงชะตาของท่านมันแปลว่าอะไร คนที่มันยิ่งใหญ่ คนที่มันเก่งมีความสามารถมีความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจ ราศีสิงห์สัญลักษณ์เป็นสิงโตเจ้าป่า มีความเป็นผู้นำมีความสามารถสง่าผ่าเผย ก็ต้องเจอดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวเสาร์ เพราะคุณก็ต้องเจอปัญหาหนักๆคุณก็ต้องเจอปัญหาใหญ่ๆเพราะอะไร อุปสรรคปัญหาคือโอกาสในชีวิต เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาที่ยิ่งใหญ่ คุณ ก็ต้องฝ่ามันไปแล้วเมื่อสำเร็จ ความสำเร็จนั้นก็ยิ่งใหญ่ตามและมันทำให้ชีวิตของคุณ ประสบผลสำเร็จ แบบ ต่อสู้แข่งขันเอาชนะอุปสรรคใหญ่ๆได้ มันมีเหตุผลของมัน นะครับ ฉะนั้น มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เอาข้อเสียแน่นอน แปลตรงๆดาวอริเป็นดาวเสาร์แปลว่าโอ้โหคุณต้องเจออุปสรรคที่เป็นความเหนื่อยหนักโทษทุกข์ โหดเหี้ยมนะบางคนเจอปัญหาชีวิตแบบสบายๆชิวๆ แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาเผชิญปัญหา เผชิญอุปสรรคก็มักจะเป็นปัญหาใหญ่อุปสรรคใหญ่ การแก้ไขก็ต้องซับซ้อนเป็นธรรมดาแต่ เมื่อแก้ปัญหาและอุปสรรคได้แล้วรางวัลตอบแทน ผลสำเร็จของดวงชะตา มันก็ตอบแทนได้อย่างสาสม ก็ทำให้คุณน่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคและเป็นผู้นำได้อย่างเขาเรียกว่าสง่าผ่าเผยไง เข้าใจไหม ฉะนั้นมันก็เป็นไปตามหลัก ลักษณะนิสัยลักษณะชีวิตลักษณะการดำเนินชีวิตของท่านอยู่แล้วนะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจว่าโอ้โห ดาวอริ ของฉันคือดาวเสาร์คือดาวแห่งเขาเรียกว่าดาวเจ้าบาปพระเคราะห์นะดาวเสาร์เนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายบาปพระเคราะห์นะ หนักเลยเป็นหัวหน้าฝ่ายก็เรียกว่าฝ่ายร้ายอ่ะนะ หนักสุดก็คือดาวเสาร์นะ ที่ผ่านมาครับดาวเสาร์เล็งลัคนา ต้องโทษเป็นพินทุบาท เสาเพ่งเล็งลักและอสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน อุปสรรคที่ผ่านมา เป็นไงมาอยู่ดังภพนี้ก็คือการเผชิญหน้า ก็ปี67ที่ผ่านมาคุณก็เผชิญนะไม่ใช่67ด้วย66ตั้งแต่66ดาวเสาร์เล็งลัคนา คุณก็เผชิญหน้ากับปัญหาเพราะว่าดาวอริ จรมาเล็งดวงชะตาของคุณ เอาละ เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว คุณนั่งฟังคลิปอยู่ตรงนี้แสดงว่าคุณผ่านจุดนี้มา2 ปี มันก็ผ่านมาแล้วแหละ อะไรที่ว่าหนักอะไรที่ว่าหนาเนี่ยผ่านมาแล้ว2 ปี อึดใจเดียว นะ ก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายราหูมาก่อนจริงๆแล้วราหูย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นพินทุบาทเหมือนกันก็เสาเพ่งเล็งลักและอสุรา คือถ้าจะมองในแง่ร้ายก็คือคุณจะโดน เขาเรียกว่าอะไร คุณจะโดนพินทุบาทแบบคู่คอมโบเลย นะทั้งเสาทั้งราหูเลยแต่บังเอิญ ไอ้ราหูเนี่ย มันเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่แล้วฉะนั้น ผล ของราหูที่เป็นเกษตร มันจะช่วยให้ สิ่งเหล่านี้ดีขึ้น กลายเป็นว่าราหูเนี่ยมาช่วยทำให้ดาวเสาร์เนี่ยบรรเทาเบาบางลงเพราะเขาเป็นคู่มิตรกัน และคู่นี้เขาเรียกว่าคู่โชคเทวฤทธิ์ ใช่ไหม คู่โชคเทวฤทธิ์ก็คือผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชันนาสาพระราหูต้ององค์พระเสาลาเห็นไหมพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์อ้าว ผมถึงได้บอกไง ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องหนักไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องหนา ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้น คุณเผชิญหน้าต่อสู้ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จ และมันเป็นเกณฑ์ที่ดีเขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ครับ ก็ต้องสู้อ่ะสู้จนกว่าจะชนะใช่ไหม ทีนี้ดาวเสาร์ครับ19 พฤษภาดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพมรณะ อุปสรรค ดาวอลิเข้าเรือนมรณะก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคมันจบสิ้น แสดงว่าปัญหาที่คาราคาซังเนี่ย มันจบสิ้นลง ตั้งแต่ปี66ที่ผ่านมา แต่มันก็จะสงบลงชั่วคราวเท่านั้นครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ทิศทาง มันต้องเห็น ว่าปัญหาเก่าปัญหาอะไรเงี้ยมันจบลง มันอาจจะปัญหาเก่าจบลงปัญหาใหม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้หรือปัญหาเก่า มันยังไม่จบอ่ะ กรณีที่เกี่ยวกับคดีความนะสำหรับใครที่มีคดีความนะ ทิศทางเป็นไปในทางที่ดี ใช้คำนี้แล้วกัน ในกรณีที่คุณมีคดีความมีปัญหาฟ้องร้องหรืออะไรก็ตาม ที่เป็นอุปสรรคปัญหาหนัก เกาะกินใจ ทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย จะถูกจะผิดไม่รู้นะ แต่เมื่อเกิดคดีความมีเรื่องมีปัญหาคดีความก็ตั้งแต่นั่นแหละถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลหรือบางคนอาจจะเป็นแค่ เรื่องราวที่มัน คาใจทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ตาม ทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับในการฟ้องร้องกันแล้วเป็นคดีความกันแล้วหรือว่าเป็นแค่ ปัญหากันในครอบครัวในหน่วยงานเนี่ย ก็ตามเนี่ย มันก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นเขาเรียกว่าอริ-มรณะ ถ้าสู้คดีก็ชนะคดี ก็เป็นลักษณะแบบนี้ เพียงแต่มันอยู่ถึง สิงหาคมครับ หลังวันที่3สิงหา ดาวเสาร์ก็จะกลับมาเล็งดวงชะตาเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกครับตีความได้2อย่าง ปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่มา หรือปัญหาเก่าโอเค ขั้นตอนแรก ถ้าเป็นคดีเนี่ยมันตีความได้ง่ายๆเลยคุณอาจจะชนะในชั้นต้น นะหรือชั้นอุทธรณ์ อะไรลักษณะแบบนี้ แล้วก็อ่ะเขายังลุยต่อยังฟ้องกันต่อมันก็กลับมาใหม่เข้าใจไหมเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ต้องตกอกตกใจไปเพราะ พระราหูเขารออยู่แล้วเมื่อพระราหูเขารออยู่แล้วดาวเสาร์กลับมาอยู่ด้วยมันก็เกิดโชคเทวฤทธิ์นั่นเอง มันก็มีเกณฑ์ดีดีกว่าที่ดาวเสาร์ดวงเดียวมาเล็งเข้าใจไหมมีราหูเข้ามาแล้วซึ่งราหูเป็นดาวเจ้าเรือนของเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็ยิ่งทำให้ ทิศทางนั้นดูดีครับ แล้วไม่ต้องตกอกตกใจเพราะผมดูแล้ว การที่ดาวเสาร์กลับมารอบนี้ ไม่ร้ายเหมือนเดิม ที่ไม่ร้ายเหมือนเดิมเพราะหนึ่งราหูอยู่ด้วย คู่มิตรกันเขาอยู่ด้วยกัน ลักษณะนี้เราจะไม่ทายว่าคุณจะโดนพินทุบาทคูณ2ไม่ใช่ เพราะอันนี้เป็นเรือนเกษตรของราหู เกษตรของราหูนั้นราหูจะส่งคุณครับ นะส่งคุณให้ ทำแล้วดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวเสาร์นั้นจะทำให้ดาวเสาร์เนี่ย บรรเทาเบาบางลงเหมือนมีคู่มาคอยช่วยเจรจาให้คดีความมันจบ เพียงแต่มันต้องใช้เวลา ไม่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ ผมพูดอาจจะกว้างๆนะ คุณก็ต้องไปตีความตามลักษณะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณบางคนไม่มีคดีค่ะแต่ว่ามันมีปัญหากับ สามีภรรยาปัญหาครอบครัวหรือปัญหากับพี่น้องปัญหากับคนในที่ทำงานไม่ถึงขั้นฟ้องร้องกันแต่มีเรื่องกันก็ได้ หรือบางคนเนี่ยก็ตรงๆเลยก็เนี่ยมีคดีความฟ้องร้องกันแล้ว ยกแรกอาจจะ แพ้มาพลิกกลับมาชนะแล้วก็ลุยกันต่ออะไรลักษณะแบบนี้ได้ทั้งนั้น แต่ผมว่าครั้งนี้จะโอเคขึ้นเพราะ1ราหูแล้วนะ2ดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ในเรือนลาภะไง ให้คุณให้ความสำเร็จ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยแน่นอนโยกหลังดวงชะตาลัคนาของท่านถือว่าตำแหน่งสวย นะครับนอกจากนั้น เกณฑ์ดาวพฤหัสเนี่ยเขามีแรงเอื้อม เขามีแรงเอื้อม โดยปกติเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยสามารถ ส่งพลังเนี่ยไปถึงราศีกุมซึ่งมีดาวเสาร์กับราหูอยู่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาตรีโกณร่วมธาตุกัน แต่เขาส่งกันไปแบบส่งกันไปส่งกันมา มีกำลังเสมอกันแต่บังเอิญดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่ากฎแรงเอื้อม กฎแรงเอื้อมคือดาวพฤหัสบดีจะมีแรงเอื้อมนั่นก็คือสามารถไปบังคับ รีโมท ดาวพฤหัสบดีจะมีรีโมท จากตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ย ไป5ราศีและ9ราศี5ราศีนับเลย1 2 3 4 5ดาวพฤหัสบดีสามารถรีโมทราศีตุลได้เลย เข้าใจไหมดาวไหนที่เข้ามาอยู่ในราศีตุลดาวพฤหัสบดีควบคุมได้ทันที5แล้วนะ9ราศี5 6 7 8 9นั่นหมายความว่าดาวพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ในภพลาภะ ก็คือโชคลาภและความสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีสามารถยิงรีโมทไปหาเสาและราหูได้ทันที ด้วยกฎแรงเอื้อมนั่นหมายความว่าเขาสามารถเอื้อมเข้ามาแล้ว control ดาวสองดวงนี้ได้ แล้วดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีฉะนั้นเขาก็จะ control ให้สองดวงนี้ ดีตามไปด้วย ซึ่งสองดวงนี้จริงๆแล้วเขาก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วล่ะ เข้าใจไหม การที่เสาเนี่ยร้ายแน่นอนเพราะเป็นดาวอริมะเร็งรักร้ายแน่นอนแต่ราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนเขาไม่อยู่ด้วยเขาช่วยแล้ว เพราะเป็นคู่มิตรกันเหมือนกับมีคนที่ คุณเป็นศัตรูกับดาวเสาร์ แล้วราหูเนี่ยเป็นคู่ของคุณราหูกับเสาเขาบังเอิญสนิทกันก็เปรียบเสมือนคนกลางที่เข้ามาช่วย อีกทอดหนึ่ง ทอดที่สองดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเคลียร์กันอีกรอบ แล้วหลังจากนั้น คุณก็รอไปจนถึงวันที่19กุมภาพันธ์2569คราวนี้ดาวเสาร์จะเข้าสู่ราศีมีนแบบ เต็ม 100% ตรงนั้นแหละ จบ กุมภา69ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนดวงชะตาปี69เนาะ อันนี้เรามาแค่แซมแซมเรามาแค่แบบเป็นน้ำจิ้มไว้ล่วงหน้า แต่เห็นไหม ปี68เนี่ยทิศทางดี อย่างน้อย3เดือน3เดือนครึ่งนะพฤษภาถึงสิงหา แล้วก็กลับมาเนี่ยสิงหาถึงกุมภา แต่กลับมารอบนี้ไม่ได้เละเหมือนเดิมไม่ได้เละตั้งแต่เหมือนปี66 67ที่ผ่านมามีราหูมีพฤหัสเข้ามาช่วยรีโมทดาวเสาร์ เรียกว่าคุณได้เปรียบนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นช่วงชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มันง่ายขึ้นจริงๆคุณก็มีเขาเรียกว่า ทิศทางหน้าที่การงานความสำเร็จมันมีดีมาแล้วแหละ ถึงแม้ว่าไอ้ปัญหาที่อุปสรรคปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งคาราคาซังมันก็อาจจะดำเนินของมันไปแต่ความสำเร็จของชีวิตส่วนใหญ่มันก็เป็นไปตามเดิมเพราะว่าที่ผ่านมาปี67ดาวพฤหัสบดีก็อยู่ภพที่10ของดวงชะตาเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ ต่อไปก็เข้าภพที่11ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับโอเค ถึงแม้ปี69เนี่ยโอเคดาวเสาร์เข้าภพมรณะก็จริงแต่ดาวพฤหัสก็เข้าวินาศแต่เขาก็เอื้อมถึงกันตีโกนกันไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัว กลายเป็นดีด้วยซ้ำ นะกลายเป็นดีด้วยซ้ำ เดี๋ยว69ให้ว่ากันนะเพราะว่ามันเหมือนจะตกภพไม่ดีมรณะกับวินาศแต่ มุมดาว มันส่งเสริมกัน กลายเป็นว่าอาจจะทำให้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันจบไปด้วยเข้าใจไหม นั้นปี2568เนาะเราก็แยกเป็นเรื่องเรื่องชีวิตหน้าที่การงานความสำเร็จ เป็นไปได้อย่างดีครับ แน่นอนปัญหาอุปสรรคในชีวิตมันต้องมีเข้ามาท้าทายอยู่ตลอดเวลาด้วยลักษณะของการดำเนินชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย มันเป็นผู้นำมันรับหน้าเสือ มันเป็นอะไรที่ต้องสู้ต้องแบกรับผิดชอบตลอด ผมเห็นเยอะนะผู้หญิงที่เป็นคนลัคนาราศีสิงห์ กลายเป็นผู้นำครอบครัว แปลก ไม่ใช่ว่า ผู้ชายเขาไม่มีดีอะไรนะแต่หมายถึงว่า ผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายที่แบบ action มากกว่า อะไรลักษณะแบบนี้เหมือนชีวิตนี้เกิดมาก็เจอภาระตั้งแต่แรกเลย เป็นลูกเจ้าของกิจการโอ้ฉันจะทิ้งได้ไงก็กิจการพ่อแม่ฉันฉันก็ต้องทำต้องสืบต่อผู้ชายอาจจะมีหน้าที่การงานที่โอเคดูดี ใช่ไหมแต่เขาก็ไม่สามารถจะมาช่วยอะไรมากได้เพียงแต่ว่าก็แบ่งกันรับผิดชอบในครอบครัว แต่ลักษณะความโดดเด่นหรืออะไรลักษณะเงี้ยผู้หญิงจะโดดเด่นกว่าจนเหมือนว่าคนนอกมองเข้าไปเผิน เราเป็นผู้นำอะไรลักษณะแบบนี้เป็นไหม คุณผู้หญิงชาวลัคนาราศีสิงห์นะโดดเด่น <laughs> โดดเด่นชัดเจนถึงแม้ไม่อยากเป็นก็ต้องเป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะ อย่างนายกหญิงไทยคนปัจจุบันก็เนี่ยแหละสิงห์ <laughs> นะ ก็แปลกดีนะเอาละ ชาวลัคนาราศีสิงห์ปัญหาอุปสรรค ทิศทางดีขึ้นครับความสำเร็จในหน้าที่การงานชัดเจนดูดี คลิปนี้ก็ดาวเสาร์ก็อย่างที่บอกว่า สิ่งที่เผชิญ ไม่ว่าปัญหาของท่านจะคืออะไรระดับไหนก็จงรู้ไว้ว่าในปี 2568 นี้ มันยังไม่จบหรอกแต่มันบรรเทาเบาบางจนทำให้ท่านไม่เครียดและสบายใจขึ้นอย่างมากแล้ว บางทีเนี่ยมันเหมือนกับ มันจบแล้วแหละ68 69จบอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองเข้าใจไหมก็ขอแสดงความยินดีด้วยและที่เหลือก็มุ่งมั่นตั้งใจ ดำเนินชีวิตต่อไปชาวลัคนาราศีสิงห์ ท่านเป็นราศีประเภทสัตว์สี่เท้าและไม่ใช่สัตว์สี่เท้าธรรมดาเป็นสัตว์สี่เท้าที่เป็นเจ้าป่าด้วย มันก็ต้องสู้ เห็นไหมเจ้าป่าแปลว่าอะไรมันต้องมีผู้ท้าชิงมาตลอดเวลา มีแต่คนอยากจะจ้องล้มมีแต่คนอยากจะจ้องเล่นงาน มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ล่ะครับคุณถึงมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริยังไงเล่า นะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดาวเสาร์ย้าย 2568 ครับลัคนาราศีสิงห์อริมรณะแปลว่าอุปสรรคหมดไปสำเร็จสมหวัง ขอให้ได้ดั่งใจทุกท่านนะครับเฮงปังรวยไปด้วยกันคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ